วันนี้ก็มาวัด วัดอะไรเนี่ย ห้วยตะโกเหรอ วิหารหลวงพ่อหิน เราไปดูเลยครับวัดนี้สวยมากทำคล้ายๆเอ่อวัดอะไร ทำคล้ายๆเอ่อ ของประเทศกัมพูชาเลยนะครับวัดเนี้ย อาจจะให้ขึ้นเปล่าวะ เขาให้ขึ้นเปล่าวะ
เขาไม่ได้เขียนป้าย
ฮะ
คนที่
อู้สวยวัดนี้สวยมากครับแปลกดีอ่ะ
บริจาค วัดตะโกมันหลวงพ่อรวยไม่เหรอวะ ฮะพี่
ฮะ
วัดตะโกหลวงพ่อรวยไม่เหรอ
อืม อันนี้อยุธยาเนี่ยไม่ใช่อยุธยาเนาะสวยเนาะ
นี่พี่ นี่แหละคือองค์ที่เฝ้า เฝ้าพระพุทธองค์ไว้
สวยว่ะวัดนี้สวยมากครับก็ทำเหมือนเอ่อ ศิลาแรงเนาะสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยครับ วัดเนี้ย
ฝั่งนี้พี่
ฮะ สวยงามสวยงาม
ไปนครปฐมไม่ได้ดูมังกรนะมังกร
โอ้สวยว่ะ
เออมังกรปิดอ่ะทำไงวะ ปิดอยู่ทุกอย่างเลย ไม่ต้องมาก่อน มีมีพระมรกตด้วย
ถอดรองเท้าข้างบนเหรอ
ก็อยู่กับพี่แต่ผมไม่ขึ้นเลย
โอ้สวยวัดนี้ครับสวยมาก เครื่องเจียววัดแปลกๆแบบนี้เนาะก็ใช้หินศิลาแรงนะหินแบบนี้นะครับ เป็นหิน โอ้ยนกอยู่ โอ้สวยงาม สวยงามมาก วิจิตรงามตามาก นี่มาดูข้างในนะครับ สวยครับวัดนี้ก็สวยนะครับ นะครับ วัดนี้ค่อนข้างไม่ค่อยมีคนมาเลยนะ แต่วัดโดยรวมแล้วสวยมาก นะครับ วัดสวย นะครับ
ฝั่งนู้นมีถ้ำด้วยพี่
นะ
โอ้ยสวยมากถ้ำถ้ำอะไรพี่
ไหน
ถ้ำภูเขานางนอนฮะ เขาถ้ำเออที่ผมถ้ำ
ไม่มีถ้ำเลยวะ
ถ้ำภูเขานางนอน ไม่เอาไม่ดีเลย เหมือนกับเหมือนกับไม่ค่อยมีใครทำมาเลยแล้ว มันปล่อยแล้วอ่ะ
นู่นไปเล่นน้ำไปไป
มึงจะบ้าเหรอ ไม่ได้แสดงไม่ได้นำเลยเหรอโหดร้ายแบบนี้
อันเนี้ย คืออะไรอ่ะ กินพญานาคเหรอ
พญานาค ไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ใช่ เขาทำเหมือนคล้ายๆอะไรนะ
ไม่ใช่พญานาคอ่ะ
ไม่คือพญานาคอะรู้แต่ว่าเนี่ยเหมือนกินพญานาค
อืม
อ๋อเหมือนมันงับพญานาคอยู่
เขาเรียกอะไรเราพูดไม่ถูกเออมันเคยออกในนั้นอยู่
คนตรงนี้
เหมือนเหมือนกิน
เออเออมันก็ออกแล้วเขาไม่บอกนะมันคือความหมายคืออะไร
โอ้นี่ช้างช้าง ขับไปอยู่
อ้าวแล้วนั่นน่ะ
ช้างขับ
ไม่แล้วเนี่ย
ไอ้นกขับ โอ้ยสวยมาก ที่แบบอันนี้แปลว่าอะไร
ก็เหมือนกันอะไรนี่ไงก็บ่งมา
แปลว่าอะไรอ่ะเนี่ย
ภาษาพม่าเหรอ
อะไรมาอ่านอ่านดิ
นั่นนี่ไงนี่ไงเขาอ่านไว้นี่อะไรเนี่ย
ฮะ เมงโจ โจโซปาเต
บะเต้
โจโซปาเต
เต้
ยินดีต้อนรับโจโซปาเต
ยินดีต้อนรับไง
เต้
เต
เต้
เต
เต้
เต
สระแอ
ยินดีต้อนรับ
ต้องมาเต้เลยล่ะ
ยินดีต้อนรับเหรอ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมเหรอ ใช่ไหม
ถ้ำชินบัญชร ถ้ำชินบัญชร ไหนถ้ำ
เปิดที่เลยดีดีอ่ะ เปิดที่ไว้นอนนี่นะ
ทำเหมือนถ้ำเหรอ ไปปู่วะ โอ้ ปู่ฤาษีนะครับ เจ้าของเขาไล่ไป เจ้าของเจ้าของที่เขา เขาไล่ไม่ให้มา โอ้ทำสวยแต่ไม่มีใครดูแลมัน ทำสวย
พี่เจริญ เราเจอทำเร็ว
สมะอะไรครับ
เขาตังมาแล้วอ่ะ
มาเหรอวะ
อ่ะเขาตังมาแล้วอ่ะ
สวยขนาดนี้ปล่อยน้ำแล้วมั้ง
โอ้เนี่ย
พระพุทธตาโต
โอ้สวยว่ะ
มีที่ห้องนี้ยังสวย
สาธุสาธุ
อันนี้เขาหรือเปล่า
นี่คือวันสร้าง
โอ้มีธรรมด้วยเฮ้ยวัน
ดูดิเขา
พี่
จักรวาล
พี่เจริญ
หืม
นรก
ไปไปดู
เฮ้ย
ตรงนี้มีนรก อุ้ยพี่
ไหน
นี่ไงนรก
โอ้มีนรกด้วยไปเที่ยวนรกก่อน
ว้าว
ไปเดี๋ยวพาไปหาต้นงิ้วไปพี่ไปไหนวะ
นี่ไงต้นนี้
ไปเนี่ยไปไปปีน
อุ้ย ว้าวตอนอยู่อยากได้เงินตอนตายอยากได้บุญตอนอยู่ทำตามกิเลสตอนตายเลยอยากกลายเป็นเปรตเที่ยวขอส่วนบุญ
อ่านพระ เออสุดยอดสาธุสาธุ
เดี๋ยว
อืม ไป
ถูกหมดทุกข้อ
ต้นงิ้วสำหรับพี่เลย
เหมือนเรามาล่าท้าผีเลยอ่ะ
ไม่เป็นเปรตนะครับ
นี่ไงแล้ว
กลางคืนไม่กล้ามาแถวนี้หรอก กลัวมีจริงๆ
กำลังกาย
ลูกขาเหลือจะบุกขาได้เลย
มีกระจก
อันนี้อะไร
นี่กระทะทองแดงพี่ต้นนิ้ว
อันนี้ต้นงิ้ว ต้นงิ้ว อันนี้กระทะทองแดงใช่ไหม
กระทะไงกระทะที่
โอ้ยเอาเถอะ
พี่นี่เมื่อมนุษย์เราตายแล้วมีทางให้เลือกเจ็ดทาง
ไหน
หนึ่ง
อ่าหนึ่งเลย
ไปพระนิพพานด้วยกำลังของวิปัสสนา
เออผมไป
ไปพรหมภูมิด้วยโหไปสวรรค์ด้วยกำลังของ ฮิริโอ อะไรตปะ กลับไปเป็นมนุษย์ด้วยกำลังของศีลห้าพี่น่าได้อยู่ไปเกิดเป็นเดรัจฉานด้วยกำลังของโมหะ
อ่า อ่า
ไปเป็นเปรตและอสุรกายด้วยกำลังของโลภา
เกิดเป็นสัตว์นรก ด้วยกำลังของโทสะ
ไปเกิดเป็นสัตว์นรก
ข้อเจ็ดละข้อเจ็ดละ
ไปเกิดเป็นสัตว์นรกด้วยกำลังของโทสะ
โทโทสะเห็นไหมคนคนโกรธมันจะเป็น
คนโกรธคือโง่โมโหคือบ้า
ใช่ไปไปข้อไหนดีอัน
เราไม่โกรธเราไม่โง่เราจะ
ไม่เราจะไปข้อไหนดีอ่ะเจ็ด
ไปข้อหนึ่งเลยไปสวรรค์
เออใช่ใช่ใช่
ไปไปหาต้นงิ้วกันมา
ไปข้อหนึ่งกันเลยไม่เอาข้อเจ็ดไม่เอาเอาข้อหนึ่งเลย
ใช่ พี่เยอะพี่ยุ่ยแบบนะ อันนี้สวยที่สุด ดูดิดูแบบวงกว้างอ่ะมันสะท้อนแสงอ่ะ
ไหน ไหน
เนี่ยตรงนี้สวยสุด
นี่เหรอ
นี่อันห้องดู
อันนี้ห้องไหนเอาห้องทำอะไรเนี่ย
อ๋อโหห้องนี้สวยห้องนี้ ที่ที่องค์องค์พระเนี่ย
อุ้ยพี่ หลวงปู่เฝ้าทรัพย์
ปู่โสม
หลวงปู่ปู่สมเฝ้าทรัพย์
โอ้โห ปู
เดี๋ยว
นี่ปู
ปู่สมเฝ้าทรัพย์
ต้องสู้ข้างบน
ผมไม่เอาเลยนะปู่นะ
วันที่หนึ่งวะ
เอาที่หนึ่งนะปู่นะ
ไปอย่าไปหยิบของเขา
อันนี้วิถีชาวบ้าน
เฮ้ยมีมีมีหลายเยอะจังวะ
ใช่ไหม
เออ นี่อะไรเนี่ย
ฮะ วิถีชาวบ้าน
อันนี้ อันนี้ที่เราทำ
ศาลพระภูมิไง อันนี้อะไรอะกระดิ่ง
อันนี้ผูกวัวผูกควายสมัยก่อน
อันนี้โอ้เครื่องปั้นดินเผา
อุ๊ยตกใจ
อันนี้ประตู ว้าว อ๋อนี่พ่อแก่แม่แก่ พ่อแก่แม่แก่ อุ้ย
โอ้ลึกลับมากเลยวันนี้ไหม
สา
ฮะ
ยายสา
ยายสาหรือเปล่าไม่ใช่ดิ อ๋อ โอ้พ่อแก่พ่อลือพ่อลือสี
มีกุมารทองด้วย
กุมารทองกุมารเงิน อันนี้ ใครนะจำไม่ได้
ไม่ต้องนึก
อันนี้ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ปลามเหง
โอ้ไม่เอาเลยอาจารย์เอ้ย เดี๋ยวมาละ มาดีหรอก
ว้าว ปลาคอมพิวเตอร์ อ๋อเป็น
ได้กินข้าวเหรอวะ
เห่าเกิน เห่าแต่กันเว้ย
อันนี้ของใหม่เลยพี่
ฮะ
ของใหม่เลยครับขึ้นเสาเอก
นะ
นี่ไงเสาเอก
อ๋อ
ว้าว
วันนี้ก็สวยเนาะ
ใช่ช้างค้ำแล้วมีทุกอย่างเลยครับ
พระครูปฐม พิบูลกิจ
ไหน
นี่ไงป้ายเลยนะเริ่มเทิมยังไม่ทำอะไรอยู่
อ๋อ
สวยวันนี้ทำมันอะไรเนาะ ดูดิ
รอห้าก็ยังมีเลย
ทำแปลกดีวันนี้วัดที่แปลกมากเลยครับสวยงามมาก นี่ครับ สวย นี่ครับใหญ่มากครับ แปลกดีแล้วก็แปลกด้วย สวยสวย ทำเหมือนอ่าวัดขอมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ดูการบูรณะ ทำจากศิลาแรงนะครับตามกำแพงขึ้นวัดตามอะไรเนี่ย ทำจากหิน สวยงามครับสวยงาม โอ้นี่งามแท้ ครับ สวยป่ะอัน
ครับ
สวยเปล่า
สวยครับพี่ มีที่ไหนอ่ะช้างคำโบด เอาช้างคำโบด ยอดการวิจิตรการตาของประเทศไทย พญานาคมีแต่หัวไม่มีหาง
หางมันราวบันไดไง
หางไปแล้วนะอ๋อ สุดจัดประหลัดบอกไม่มีที่ไหนเท่าที่นี่อีกแล้ว
กิเลน
เซิร์ฟอยู่
กิเลน
ว้าวแม่สิง วิหารหลวงพ่อพี่น้องเข้าแล้ว
หลวงพ่อหิน